อิมินาสก,กาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสก,กาเลนะธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสก,กาเลนะสังขังอภิปูชยามิอระหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตพระควตาธรมโมธัมมังนมัสสามิสุปฏิปันโนภะควาโตสาวกะสังโคสังขังนมามิภริตตวานะเมตังสะเมตตาพระธันตาอาวิขิตะจิตตาปริตังพะนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขาราตาเต จันตะริเควิมาเนทีเปรัเถ,ถจคาเมตะรุวนะคหาเนเคหวะวัตุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชะละธารวิสเมยักขะคันทัพพนาคาถิดพันตาสันติเกยังมุนิวะระวจะนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรม,มัสวนาการโรอายัมพระทันตาธรรม,มัสวนาการโรอายัมพระทันตาธรรม,มัสวนาการโรอายัมพระทันตาปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอธินาธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีส um ิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาธาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมระมัชาปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจะสิกขาปะธานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังขมาทะเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังขมาทะเมพันเตวันทามิสังขังสัพพังเมโทสังขมาทะเมพันเต พุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสาระนังคัจฉามิทำมังชีวิตังยาวะนิพพานังสาระนังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสาระนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสารนังคัจฉามิ ทุติยามปิธรรมังชีวิตังยาวะนิพพานังสาระนังขะฉามิทุติยามปิส um, ังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสาระนังขะฉามิตติยามปิพุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสาระนังขะฉามิตติยามปิธรรมังชีวิตังยาวะนิพพานังสาระนังขะฉามิตติยามปิ สังขังชีวิตตังยาวะนิพานังสารนังขชามิอิติปิโสพะควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิถูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุษยานังพุโทโธพะควาติ สวากาโตภะควตาธรรมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญิโกปัจจัตังเวทิตัาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโคยาทีทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตทะปุริสปุคลาเอสะภขวะโตสาวกสังโคอาหุเนโย้าหุเนโยทักคินยโยอัญชรีกะระนิโยอนุตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสมะพินิมมิตรสาวุทันตังครีเมคารังอุทิตะโคระสเสนมารังธานาทธรรมะวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชสาพวันตุเมชยะมังขรานิมาราติเลกะมะพิยุทธิตาสพารติงโคลำปนาระวกะมะขะมะัทะทธะยะขัง ขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาพะวันตุเมชยมังขารานิอาลาคิลิงคชาวรังอาติมัตตภูตังทาวะคิจักกมมสเนวะสุทารุนันตังเมตตมุ้เสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาพะวันตุเมชยมังขารานิ อุคิตาขัขะมติหัตถะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคูริมาละวันตังอิทีพิสังคตาตมโนชิตวามุนินโทตันเตเชสาพวันตุเมชยมังครานิกัตตวานะกัตถะมุทรังอิวะคัพพินียาจินใจยะทุตถวจนังชนะกายะมัดเชสันเตนะโสมะวิทินา ชิตาวามุนินโทตันเตชสาพวันตุเมชยมังฆลานิสัจจังวิหายะมาติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอาติอันทาภูตังปัญญาปทีปะชาริโตชิตาวามุนินโทตันเตชสาพวันตุเมชยมังฆลานินันโทปนันทะผู้ช้าคังวิบูทังมหิตทิง ุตเตนะเถระผู้ช้าเคนะท่ามาปายันโตอิทูปเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวันตุเมชยะมังครานิทุกคาหะทิฐิผู้ช้าเคนะสุทธะหัดถังพราม,มังวิสุทธิชุติมิธิภากาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตเชจสาพาวันตุเมชยะมังคลานิเอตาปิพุทธชยะมังคละอัฏคาถาโย ο. วาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอาทิขเมยยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพาปานินังปูเรตวาปารามีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจ,จะวะัเชนะโหนตุเมชยมังคลรังชยันโตโพธิยามูเลสัก,กยานังนันทิวัฒโนเอวังอาหังวิชยโยโหมิชยามิชยมังคะเล อาปราชิตาปันลังเกศีเสปัทวิปโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอคับปัตโตปมโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุตตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพรหม,มาจาริสุปทักขินังกายะกรรมังวาจากรรมังปทักขินัง ปทักขีนางมะโนกัมมังปณิทีเตปทักขีนาปทักขีนานิกตวานะระพันตเถปทักขีเนภาวตุสพพมังคลังลักขันตุสพะเทวตาสภะพ,พุทธานุภาเวนะสทาโสธีพระวันตุเมภาวตุสพพมังคลังลักขันตุสัพะเทวตาสัพะธรรม,มานุภาเวนะสทาโสธีพระวันตุเม Get ภาวตุสัพพังลังลักขันตุสัพพาเทวตาสัพพาสัง,าสงฆาน,นุภาเวนะสัทาโสถีภะวนตุเมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมพุทธยะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตนสีสหัสสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆะบูชาอักขีทานังวะรังคันทังสีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะอูเชมินะโมพุทธัยะพระพุทธไตรรัตนญา,านมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะ พุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทงังสีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรม,มสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตรนญาณมณีนพรัษส,สีสหัสสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังโคยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธัมมะบูชาสังฆะบูชาอักขีทานังวารังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอาหางวันทามิทุระโตอาหางวันทามิ ทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา พระลปัตตาปัดเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคาพระลปัตตาปัดเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพโสพุทธังอธิฐามิ ธรรมังอธิิฐามิสังคังอาิิฐามิอาหังสุกิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโขโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวรอัพยาปัโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนีโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกใจ สุขีอัตตานังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทินอีทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดา บิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมยตาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยตายโตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแกแ่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมยขารุปัชชายาจาริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคารุปัชชายาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาและอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาและอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพาเทวตานังโหนตุสุกิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อีทางสัพพะเปตานางโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพพะเวรีนางโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อีทางสัพพะสัตนตนาหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทินคําอธิษฐานใดเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นเหตุถ่วงความเจริญทางโลกทางธรรมที่เคยลั่นวาจาหรือตั้งใจไว้ ขอยกเลิกทั้งหมดขออนุญาตถอนการบนบานคำสัญญาใดที่ให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใครก็ตามแล้วหลงลืมหรือไม่สามารถทำได้ขอโปรดยกโทษให้ข้าพเจ้าขอทุกอย่างเป็นโมคะเพื่อการเริ่มต้นใหม่ขอโอกาสแก้ตัวด้วยการทำทานรักษาศีลทำความดีในด้านที่พร้อม เพื่อทดแทนสิ่งที่เคยสัญญาไว้ขอถอนคำสาปแช่งการตั้งจิตจองเวรผูกอาคาตขออโหสิกรรมให้กับสัตว์ทั้งหลายทุกรูปทุกนามที่เคยเบียดเบียนข้าพเจ้าขอยกโทษให้ทั้งหมดขอทุกท่านจงมีสุขพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทินด้วยเหตุแห่งกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าสร้างสมมาแต่อดีตถึงปัจจุบัน ขอน้อมเป็นพลังปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัวให้พ้นจากภัยอันตรายและวิญญาณร้ายทั้งปวงขอจงทำลายความหลงผิดยึดติดลงได้ในเร็ววันนี้ขอให้ตั้งมั่นอยู่ในสัมมาทิฏฐิมีตาสว่างในทุกเรื่องสิ่งใดเป็นกุศลขอทำสำเร็จโดยง่ายสิ่งใดเป็นทุกข์อกุศลเป็นเหตุตกต่ำกว่าปัจจุบัน เป็นทางสู่อบายภูมิขออย่าให้ข้าพเจ้าทำสำเร็จอย่างเด็ดขาดเมื่อมีปัญหาขอให้แก้ไขได้โดยง่ายขอให้มีปัจจัยและสุขภาพที่พร้อมในการดูแลตนและครอบครัวทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมได้โดยง่ายขอความดีที่ทำไว้จงปรากฏผลในเร็ววันเพื่อเป็นกำลังใจในการรักษาศีลและทำความดีให้ยิ่งขึ้นต่อไปด้วยเทิญ กุศลใดบำเพ็ญมาแต่อดีตขอรวมเป็นกำลังเพื่อบรรลุธรรมในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันด้วยเถิดหากยังต้องกลับมาเกิดขอให้ได้เป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเป็นผู้มีสติมีปัญญาสมาธิฮิริโอตปะทรงศีลบริสุทธิ์เป็นสัมมาทิฏฐิประกอบสัมมาอาชีพ พึงพอใจการศึกษาปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องมีปัจจัยพร้อมสมบูรณ์ทุกด้านในการดูแลตนและครอบครัวในการเผยแพร่ศาสนาและช่วยเหลือผู้อื่นได้เต็มที่ด้วยบุญกุศลทั้งหมด,ท,หมดทั้งมวลของข้าพเจ้าขอให้มีพร้อมทุกสิ่งเพื่อการปฏิบัติธรรมและบรรลุธรรมได้โดยง่ายในชาตินี้ในเร็ววันนี้ด้วยเทิญ สาธุสาธุสาธุอรหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระขวาตาธร,รมโมธรมมังนมัสสามิสุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโคสังขังนามามิ มาตาปิตุคุณังอาหังวันทามิคุรุปชายาจาริยะคุณังอาหังวันทามิ